พระร่วง ราชวงศ์แห่งสุโขทัยทำไมถึงใช้คำว่า ร่วง ภาพ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระร่วง เป็นราชวงศ์แห่งสุโขทัยที่มีปฐมกษัตริย์คือพ่อขุนศรีอินทราทิต ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราชวงศ์ที่ครองราชย์อย่างยาวนาน ภาพ พ่อขุนรามคำแหง แต่ถ้าดูจากชื่อราชวงศ์เทียบกับภาษาในยุคปัจจุบัน จะพบคำว่า ร่วง ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่มักใช้กับสิ่งที่ลดต่ำลง อันเป็นความหมายที่ไม่ค่อยดีนัก แล้วเหตุใดราชวงศ์นี้จึงมีคำว่าร่วง หนังสือความรู้รอบตัวโดยกมลมลิตอง อธิบายเรื่องนี้ไว้ในตอนความรู้สำคัญทั่วไปว่า เหตุที่ได้ชื่อว่าพระร่วงไม่ได้มาจากคำว่าร่วงหล่นแต่อย่างใด ทว่าหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองหรือแรกขึ้น จะเห็นว่าพระนามของปฐมกษัตริย์สุโขทัยเกี่ยวข้องกับความสว่าง รุ่งโรจน์นั่นคือ ขุนศรีอินทราทิต ที่แปลว่าพระเจ้าแห่งความสว่าง ซึ่งในหนังสือภาษามคธที่พูดถึงเหตุการณ์สมัยสุโขทัยก็จะผูกศัพท์เรียกพระนามของกษัตริย์ราชวงศ์นี้ว่า โรจราชาบ้างอรุณราชาบ้างหรือรังคราชาบ้างและอื่นๆ ภาพ โบราณวัตถุประเภทต่างๆพบจากการขุดค้นขุดแต่งและบูรณะวัดมหาธาตุเมืองเก่าสุโขทัย ทั้งหมดนี้ในคำมคธมีความหมายคือ ความรุ่งโรจน์ ดังนั้นคำว่าร่วงที่ปรากฏในชื่อราชวงศ์จึงไม่ใช่การร่วงโรย แต่เป็นความรุ่งโรจน์แปลความอย่างเต็มได้ว่า วงกษัตริย์ที่ก่อความรุ่งเรือง นั่นเอง